ค่ะ ส่วนผู้หาย อันนี้ต้องรายงานด้วยนะคนหายเนี่ยนะ
อ่าผู้หาย
คนหาย
คนหายหมายถึงว่าหายดีกลับบ้านอ่า
หายป่วย <laughs> อย่าพูดสั้นขออภัยหายป่วยเนี่ยนะคะ อย่างเมื่อวานนี้ข้อมูลหายป่วยเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ราย ก็จะเห็นได้ว่าป่วยใหม่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หายป่วย
อ่า
หนึ่งพันห้าร้อย อย่างเงี้ยนะคะ
ห้า
ทีนี้คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ท่านก็ประเมินแบบนี้ค่ะ บอกว่าตอนนี้การติดเชื้อในสัปดาห์ก่อนเริ่มทยอยหายแล้วทำให้ช่องว่างในกราฟระหว่างผู้ติดเชื้อใหม่รายสัปดาห์กับผู้ป่วยค่อยๆแคบลง ถ้ามันยังคงเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ ถ้าทุกคนช่วยกันทำให้ผู้ป่วยใหม่ลดน้อยลง สถานการณ์การรักษาในโรงพยาบาลจะดีขึ้น สถานการณ์เตียงของกทมกับปริมณฑลก็จะเห็นว่ากลุ่มสีเขียวคือมีอาการน้อยเนี่ยหรือไม่มีอาการจะไม่มีปัญหา รวมถึงมีโรงพยาบาลสนามมี hospitel ให้การรองรับอยู่ แต่ว่าที่ต้องจับตาคือผู้ป่วยสีแดงที่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจและต้องอยู่ ไอ ซี ยู ตอนนี้มีเตียงรองรับได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเตียงค่ะ ถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้คุณหมอบอกว่ารับได้
อืม
ยังพอรับได้ แต่ทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้สั่งการเพิ่มศักยภาพโรงพยาบาลให้ทำ ไอ ซี ยู เพิ่มเติม แล้วก็มีการเพิ่มศักยภาพในการรองรับผู้ป่วยสีเหลืองด้วยนะคะ และตอนนี้มีเตียงเพิ่มอีก สองพัน กว่าเตียง คือดูสถานการณ์กระทรวงสาธารณสุขคาดการณ์ว่าถ้าตัวเลขมันยังเป็นแบบนี้เนี่ยกราฟยังเป็นแบบนี้ อีกประมาณสองสัปดาห์ข้างหน้าจะดีขึ้น
ครับ
นะคะ
อ่านะครับเอาทีนี้มาดูเรื่อง